Imposter Song
ใครฟังเพลงไม่เหมือนชาวบ้าน
แต้มน้อยสุด
กติกาเกม Imposter Song ทุกคนจะต้องใส่หูฟัง และในแต่ละรอบจะมี สาม คนที่ฟังเพลงเหมือนกัน มีเพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่ฟังเพลงไม่เหมือนชาวบ้าน เมื่อหมดเวลาทุกคนจะต้องชี้ว่าคนไหนคือ Imposter ใครได้คะแนนน้อยสุดจะต้องโดนทำโทษ
อุ้ยเพลงมันอยู่นะว่าไม่ได้ ทำไมมันแปลกๆหืมหืม
แป๊บนึงเหนื่อยหายใจก่อน
ใช่ปะ
ใคร
ใช่ปะ
เต้นจนลืมดูเลย
หนูดูละดูละดูละ
มันมาก
อุ๊ย ยากมากรู้สึกว่ามันคล้ายๆกันหมดเลยอะ
ทุกคนคิดว่าใครเป็น impostor ชี้ในสาม สอง หนึ่งครับ
นิดหน่อย
มิจอยดูเต้นเบาสุดครับถึงแม้ว่าผมไม่ได้มองแต่สายตาข้างๆที่ผมแอบเห็นอยู่
ไม่ใช่เบาสุด ใช่แน่
เต้นเบาเต้นเบาเพลงมันมาก
เพลงหนูก็มาหนูก็ดีดกีตาร์อยู่แบบนี้พี่จ๋าหรือเปล่าพี่จ๋าเต้นอะไรอย่างเงี้ย
จ๋าวะจ๋าฟัง
ๆพี่พี่เป็นคนพี่เป็นคนเต้นเก่งในทุกเพลง
และมิจอยนะเป็นคำตอบที่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
เห็นไหมหนูฟังเพลงเหมือน
เดี๋ยวไม่ใช่ยังไง
ใครอ่ะ
และคนที่เป็น impostor คือ พี่ชาครับพี่ชาครับ
ดูละดูละดู
เห็นไหม
นี่ไง
เอาเหรอ มีจอยบวกไปค่ะ
โอ้ยไม่น่าเลยน่าจะชี้จ๋า
เมื่อยแต่เบื่อสิคิดฮอดเหตุใดแต่กอดเสาเทียง
กูแน่เลย ใครใคร
เต้นแบบเต้นแบบมีความระแวง
โอ๊ยระแวง
วิเคราะห์มา
ไม่ได้เลย
หนูรู้หนูรู้แล้วว่าใครเป็น
เราระแวงกันเกินไปเว้ยมันก็เลยแบบดูออกยากมาก
เออมันก็เลยไม่เต้นอ่ะ
มันดูออกยาก
ยิ่งระแวงยิ่งยิ่งดูยาก
ถ้าคิดว่าใครเป็น impostor ในราวนี้ชี้ครับ
โอ้
นู่นเหรอนู่นเหรอ
ว้าว นู่น
คนนี้ คนนี้แน่
เฮ้ยหรือว่าเราสามคนจะเป็นเพลงเดียวกัน
ซึ่งคนที่เป็น impostor ก็คือ
เราระแวงกันเกินไปเว้ย
รู้แล้วว่าใครเป็น
ยิ่งระแวงยิ่งระแวงยิ่งดูยาก
พี่จอยครับ
พี่ม่อน
เราจะไม่ขยับ เราจะไม่ขยับเลยเหรอ
ใช่แน่นอนตอนนี้ชัด แอนเนียนเต้น เนียนเต้น
ใช่ ใช่เลย
เนียนโยกเนียนโยก
นวดจะหลอก
ใช่
ใช่
รู้เลย
ใช่เลย
รู้เลย
โอ้ไม่ต้องถ่ายตานี้ง่าย
ไม่ต้องถ่ายละ
ยังไงก็ได้แต้มมันมีคนแอบเนียนเต้นด้วยนะ
อืม
มียืนโยก
น้องยืนแบบเพลงขึ้นแล้ว
ถ้าตอนนี้คิดว่าใครเป็น imposter ชี้ครับ
โอ้โห
หนูว่าไม่ใช่หนู
โคตรชัด
คนที่เป็น imposter คือ
ไม่ต้องถ่ายละ
โอ้ไม่ต้องถ่ายตานี้ง่าย
พี่มอนครับ
จริงปะเนี่ยเอ้า เอาเพลงอะไรกันอะ
Hit Me Up เอาได้
พี่เนี่ยบาบากินตับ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 
Let me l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 et me ตับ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 ไปเที่ยวกันไหม
โยโออิงอืมเออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่ว
ครับ
เอวหวานมากเลย
แปลกจริง
แปลกนะ
แปลกจริงรอบเนี้ย
รอบนี้มันมันมีคนปั่นแน่ๆ
พี่สังเกตดูตั้งแต่แรกว่ามีคนขึ้นเร็วกว่าพี่พี่พลอยว่าไง
ใช่
มองคนเดียวกันปะเนี่ย
คิดว่าใครเป็น imposter ชี้ครับ และคนที่เป็น imposter คือ
รอบนี้มันมันมีคนปั่นแน่ๆล่ะ
พี่สังเกตดูตั้งแต่แรกว่ามีคนขึ้นเร็วกว่าพี่พี่พลอยว่าไง
ใช่
มองคนเดียวกันปะเนี่ย
พี่ฉาครับพี่ฉาครับ
เอาเพลงอะไรกันอ่ะ
ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม
ยากอ่ะ
โอ้โหเพลงมันต้องเหมือนกันนะ คือเพลงพี่อ่ะมันมาแบบประมาณแบบกลางๆแล้ว
ทุกคนเปิด
เหรอ
แล้วเต้นได้นี่ยังไงวะ
เปิดเพลงไม่เหมือนกันด้วย
ไม่ใช่ท่อนเดียวกัน ที่หายแล้ว
เฮ้ยแล้วเมื่อกี้ใครเต้นท่าเลยวะมีควงอย่างนี้ด้วยปึ๊บ
เออแต่ว่าเห็นเมื่อกี้พี่ม่อนก๊อปท่ามิจอย มีเปอร์เซ็นต์ที่ จะใช่
เพลงมันเริ่มไม่พร้อมกันนะน้องจ๋าน้องจ๋ายังศูนย์อยู่นะลูก
เออน่าหนูศูนย์
แล้วโดนนี่คือแป้งนะลูก
ถ้าคิดว่าใครเป็น imposter
ชี้ครับ
Confirm
นี่
อีกแล้วเหรอ
นี่
สามคนก็คือพี่ม่อนสามแล้วก็พี่พลอยหนึ่งนะ
อืม
โดนตลอด
คนที่เป็น imposter คือ พี่พลอยครับ
Let's kill this love. Yeah, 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 yeah. Look at me, look at me. 나를 바라봐, 나를 바라봐. Look at me, look at me. 눈을 바라봐.
เฮ้ย ทำไมพร้อมกันน่ะ
ทำไมหอมอ่ะ
เต้นเหนื่อย
อืม
หนูเต้นเหนื่อย
ไม่รู้ว่ารอบนี้พี่ม่อนจะปั่นหรือเปล่าแต่ตรง beat กันแปลก
เออที่ว่าเราสองคนน่าตรง beat กันเพราะว่าเมื่อกี้เราแบบ
ใช่ไหม
ไม่ค่อยเห็นพี่พลอยอ่ะ
ๆมันเป็นจังหวะอย่างนี้พร้อมกันหนูเห็น
แต่ว่าน่าจะวิเคราะห์ถูก เพราะว่า
หนูกับพี่น่าจะตรงกัน
เราน่าจะตรงกัน แปลกๆนะเราอะ
แปลกเหรอ
ตอนยืนตอนต้นเนี่ยเขาขึ้นกันหมดแล้วเรายังแบบ
ก็เพลงยังไม่มาหรือเปล่า
ไม่มั่นใจระหว่างพี่จอยกับพี่พลอยนี่แหละ
โอเคนะก็ตอนนี้ทุกคนน่าจะมีคนในใจแล้วก็ ชี้ครับ
เอาอีกแล้วเหรอ โดนอีกแล้วอ่ะ
ชี้ชี้ไปสามคนแล้วก็ชี้พี่จอยหนึ่งคนเนาะคนที่เป็น imposter คือ พี่พลอยครับ
พี่พลอยฟังเพลงอะไร
เพลงเกาหลีของ ซี Idol ปะ
ของหนูปัญหา
ทำให้ฉันเติบโต
จนจำว่าฉันเดิมไม่ได้ I am independent. Oh God. Hammer, hammer 숨이 멎을 것 같.
ทำไมไม่เต้น
เอ๊ะ
ใช่
เอ๊ะ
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 อะไรวะเพลงนี้มันเต้นได้เหรอวะอุ้ย
เอ๊ะ หรือว่าเขาหลอกเรา
เต้นเบาจังอ่ะทุกคนเต้นเบาจังเลย
ใช่
ทำไมเราเต้นแรงอ่ะ
หรือว่าฉัน
อันนี้ก็เต้นแรงนี่ก็แรง
อันนี้ไม่เต้นเลยอันนี้ไม่เต้นเลย
เต้นได้เหรอ
เต้นได้เพลงหนูเต้นได้
ถ้าคิดว่าใครเป็น imposter ชี้ครับ คนที่เป็น imposter ราวนี้คือ พี่จ๋าครับ
ยายแหลมอีตอนสาวสาวหิวข้าวตาคงมาสนใจ
ไม่ได้แม่ไม่อยากให้มีแฟนก็เลยจีบแม่รักเธอเธอไม่ได้แม่จะบอกกับผม
รู้เลย
รู้
รู้ รู้เลย
ใช่เหรอ
ใช่รู้เลยรอบนี้รู้อีกแล้ว
จริงเหรอ
มีจอยไม่ใช่เพราะว่ามีจอยมีท่าที่ถูกต้อง
มีท่าของเพลงนะ
เออมีท่าของเพลงนั้นจังหวะเขาแบบว่าค่อยๆไปพี่มอนคือขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูง
เออ
พี่มอนแน่ๆรอบนี้พี่มอนอีกแล้วนะคะ
อะไรเหรอ
ใช่
ถ้าคิดว่าใครเป็น imposter ชี้เลยครับ
ไม่ใช่หนู
คนที่เป็น imposter คือ พี่มอนครับ
พี่มอนฟังเพลงอะไร
คนวิ่งคนซิงคนแสโถยเราจัดการใส่อย่างแท้
มันแท้พี่มอนรู้ว่าพี่มอนโปตรงไหนปากพี่มอนอ่ะ
เอ้า
อ๋อ
วิ่งโคตรซิ่งไม่รู้จริงๆอยู่นิ่งไม่ได้โคตรวิ่ง
สวัสดีครับเรียกหนูว่าไอ้จ๊าบตรงนี้มีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจะ
โคตรซิ่ง โคตรวิ่ง
เพลงหนู
เฮ้ย
ใครวะ
งงรอบนี้งงจริง
พี่ม่อนแกงแน่เลย
แต่พี่ม่อนพี่ม่อนเริ่มช้า
พี่ก็เต้นอยู่นะ
แต่ว่า
งงนะรอบนี้งงจริง
รอบนี้งงมาก
แต่ว่าหนูไม่
เพลงมันไม่ได้มาพร้อมกันใช่ปะ
คิดว่าพี่น่าจะทายถูก
ไป
ยังไม่บอก
เดี๋ยวแป๊บนึงขอ
พี่วิเคราะห์ได้แล้วใช่บอก
ถ้าคิดว่าใครเป็น imposter ชี้ครับ
โอ้
คนที่เป็น imposter คือ จ๋าครับ
แล้วพี่จ๋าเต้นเหมือนหนูได้ไง
จ๋าฟังเพลงอะไร
ให้ฉันแต่งกับเธอ
เพลง
ใช่ไหม
มัน
โคโยตีบนรถอีก
ที่เดินเข้ามาเมื่อกี้พี่เห็นหนูยิ้มแล้วก็จิ้มหนูเฉยรู้ตัวว่าหนูหน้าตาดีแต่ถ้าเจอไหมก็ไม่ได้นะเจ้าน้อยไม่ได้ว่า
ถ้าให้ฉันแข่งกับเธอเพื่อลืมเรื่องราวของเราฉันคงแพ้พ่ายแพ้
<laughs> เป็นเพลงที่ก็
อืม
คาดไม่ถึงเหมือนกันนะ
ใช่
แรปมากเลย
เอ๊ะไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
เอ๊ะ เอ๊ะ รู้สึกว่าพี่ม่อนอะปั่น
ใช่เพราะปั่นเยอะ
ไม่ปั่นพี่พูดจริง
คนปั่นอยู่นี่ค่ะปั่นทุกตา
แต่พี่สังเกตคนมุมมุมฝั่งนู้นอยู่
อ๋อคือตอนนี้สงสัย
แต่พี่พลอยอะเต้นมันมาก
เกินหรือเปล่า
อืม
ชี้คนที่เป็น
มาเลยครับ
โอเค
บ้าบอใครมันจะเป็นสองรอบติด
คนที่เป็น imposter คือ
I'm the bad guy.
มีจอยครับ ชินของชินจังครับ
โอ้
จริงจัง
จริงจัง
พวกพี่ฟังโดเรมอน พวกพี่มีของพิเศษ
こんなこといいな、できたらいいな、あんな夢こんな夢。
ตอนนี้ทุกคนยังไม่รู้คะแนนนะครับว่าใครได้กี่คะแนนบ้าง งั้นเดี๋ยวเราไปดูสรุปคะแนนกันเลย หายใจเข้าลึกๆนะ ทำใจดีๆไว้ และกติกาเขาว่าไงนะ
ใครแต้มน้อยโดนแป้ง
เอาว่าใครอยากสมัครมาร่วมเกมกับเรานะครับ สามารถกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยว่าอยากเข้าร่วม แล้วเดี๋ยวทีมงานจะติดต่อกลับไป เจอกันใหม่เกมหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย